<laughs> หมาน้อยเอ้ย น้ำลายเอ้ย น้ำลายอันสู เช็ดน้ำลายแม่ โอ๊ย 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 หั่น หั่น ไอแล้วน้ำลายหั่นน่ะ น้ำลายนั่นน่ะสู น้ำลายนั่นน่ะสู <laughs> อีหยัง อีหยังสิคว่ำบ่นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อีหยังหั่น เช็ดน้ำลายนะสู <laughs> อะจ๊ะเอ๋เหรอ อีหยังลูก ฮะ อะไร แฮด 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 โอ้ย โอ้ย หนา โอ้ย เออ ซะ เฮ้ย เออ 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 ได้ ได้ เอาสิคว่ำ เอา เอา ลูกข้อยสิคว่ำ เอา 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 <laughs> เอา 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 สิคว่ำ เอา เอา เออ นัตตี้ลูกสิคว่ำ <laughs> มันสิคว่ำเมื่อกี้มันบิ เอาใหม่ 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 หนึ่ง สอง สาม <laughs> คาหมอนบ่ลูก หรือคาหยัง เฮ้อ เอ็ดอีกเนาะ อันหนึ่ง สอง สาม อึ๊บ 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 เออ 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 โอ้ย เอา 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 <laughs> แตว บ่ได้ซ้ำ ว้าย เอา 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 อันหนึ่ง สอง สาม อีก อึ๊บ อึ๊บ <laughs> เน่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อึ๊บ อันหนึ่ง สอง สาม สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันหนึ่ง สอง สาม ต้มส้มมาละ ซดน้ำนะ ต้มส้มมาละ จะ <laughs> อันหนึ่ง สอง สาม <laughs> เอา พอละ เมื่อย เมื่อย